ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะคุณบีม อยากจะผลิตวิดีโอง่ายๆสักตัวหนึ่งอะค่ะ ไม่ทราบว่าคุณบีมคิดราคาเท่าไหร่หรอคะ
เออเออ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อะพอมีเวลาสักนิดนึงให้ผมอธิบายหน่อยไหมครับ เรื่องของราคาในการผลิตงานวิดีโอ จะต้องมีปัจจัยอะไรบ้างทำยังไงถึงจะได้ราคาที่ถูก และคนถ่ายวิดีโอควรจะคำนวณยังไง วันนี้เรามาดูกันเลย คุณลูกค้ามีคอนเซปต์งานไหมครับ แต่ละอย่างจะไม่เหมือนกัน อาจจะเป็นหนังสั้นไหม เป็น Presentation เป็นแบบเหมือน Reviewer หรือว่าจะเป็นเหมือนแนวสัมภาษณ์เจ้าของแบรนด์ ซึ่งจริงๆรูปแบบแต่ละอย่างอาจจะมีความแตกต่างกันในเนื้อหาและ detail ซึ่งบางคนอาจจะต้องการแค่เพลงประกอบภาพแบบนั้นก็จะง่าย และรูปแบบต่างๆเนี่ยอันนี้ทางทีมผมเป็นคนวางแผนคิด หรือทางลูกค้าเป็นคนคิด ใช่ครับ detail ในงานล้วนมีความสำคัญ อันหนึงก็คือเรื่องของ Dialog Script ต้องมีหรือเปล่า และเราหรือทางลูกค้าเป็นคนคิดมา ลูกค้าบางคนอาจจะอยากเห็น storyboard อุ้ยมีภาพยังไง อาจจะต้องมีshot list จดขึ้นมา หรืออาจจะแค่มี storyline โครงคร่าวๆ ในงานงานนั้นต้องใช้ความครีเอทีฟเยอะมากน้อยแค่ไหน ในเรื่องของงาน Presentation ต่างๆ ที่อาจจะต้องมีการ create รูปแบบ ดังนั้นในส่วนนี้มันมีเรื่องของระยะเวลาในการวางแผนที่บางงานมันอาจจะไม่ต้องเตรียมตัวเลยพรุ่งนี้เช้ามีเวลางานแล้วเดินทางออกไปได้เลย กับบางงานมันอาจจะต้องใช้เวลาเป็นอาทิตย์เป็นเดือนๆในการที่จะวางแผนงาน ก่อนที่จะไปถ่ายทำจริง นั่นคือค่าเสียเวลาต่างๆ ที่เกิดขึ้น ครับผมคุณลูกค้าได้คิดคร่าวๆไว้ไหมครับ ก่อนหน้านี้
อยากได้ง่ายๆแต่ว่าแบบดูแพงหน่อยอะค่ะ
ครับ ง่ายๆ โอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอเข้าเรื่องพวกนี้ต่ออีกนิดนึงก่อน เรื่องต่อมาในส่วนของงานโปรดักชันแตกต่างกันเยอะมาก ในงานวิดีโอมีเรื่องของ location ที่อาจจะเริ่มต้นตั้งแต่ราคาถูกๆ ฟรี อย่างเช่นเป็น location ในบ้านของลูกค้าเอง หรือว่าต้องไปเช่าสตูดิโอเล็กๆ ราคาก็จะแตกต่างกันในอาจจะหลักพันต้นๆ จนไปถึงสตูดิโอขนาดใหญ่ที่หรูหราขึ้นอาจจะเป็นหลักหมื่น หรือในงานวิดีโอนั้นๆ จะต้องไปหลาย location อาจจะต้องมีการเดินทางต่างจังหวัด ตรงนั้นเป็นปัจจัยหนึ่งเลย ในการคำนวณ cost ค่าใช้จ่าย ตัวแสดงประกอบอาจจะเป็นตัวของลูกค้า หรือว่าเราอาจจะต้องหาแบบที่อาจจะมีตั้งแต่หลักพันต้นๆ จนไปถึงหลักหมื่นรวมถึงคนมีชื่อเสียงอาจจะเป็นหลายๆหมื่นจนถึงเป็นแสนได้ ตรงนี้มันตอบยากมากเพราะราคามันสามารถจะถูกจนถึงแพงได้เลย บางงานอาจจะมีกล้องแค่ตัวเดียวจนไปถึงกล้องหลายตัว และก็รวมถึงชุดไฟต่างๆ ในการ set up บางคนอาจจะต้องไปเช่า จนไปถึงการมีทีมงานทีมไฟกล้องแยกออกมามีผู้ช่วยต่างๆ ดังนั้นสเกลตรงนี้ cost ค่าใช้จ่ายในการออกไปถ่าย หนึ่ง วันเนี่ยจะมีความแตกต่างกันมากแล้ว หลาย ๆ ครั้งการตอบราคามันยากนี่คือปัจจัยหลักคิวงานคิวชั่วโมง กี่วันเดินทางเยอะแค่ไหน สมมติบางคนบอกต้องถ่ายกระบี่แค่ สอง ชั่วโมงเองเสร็จ แต่ว่าทีมงานอยู่กรุงเทพแปลว่ามันอาจจะไม่ใช่คิวเดียวแล้ว ความยากง่ายในซีนถ่ายทำมันจะต้องมีการ block shot กว่าจะปั้นแต่ละช็อตหรือว่าอาจจะค่อยๆเก็บตามเหตุการณ์เรื่องราวไปเรื่อยๆเลย บางงานบล็อกง่ายๆมันอาจจะเป็นเพื่อนคุณยังได้เลย แต่ว่าถ้างานที่มันมีความซับซ้อนมากกว่านั้นแน่นอนว่าคนที่ถ่ายหรือว่าทีมงานจะต้องมี experience มากขึ้นเรื่อยๆ ตามลำดับสเกลของงานต่างๆ list ขึ้นมาด้านข้างคุณจะเห็นว่าราคามันผันผวนได้เยอะมากในช่วงของ production นะครับผมครับผมก็เป็นตามที่ผมอธิบาย
พี่เข้าใจคำว่าง่ายไหมคะ
เอาง่ายๆเหรอง่ายๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมขออีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายในส่วนสุดท้ายในส่วนของงานโพสต์บ้างนิดหนึ่งกันแล้วกัน ในส่วนของงานโพสต์อันนี้ก็มี detail ในเรื่องของการตัดต่อเหมือนกัน บางงานอาจจะถ่ายลง footage แล้วเป็น สิบ ชั่วโมง แต่ต้องการตัดต่อเหลือนาทีหนึ่ง แต่เราไม่ได้ดูแค่นาทีเดียวนี่ถูกไหมคนตัดต่อจะต้องดูทั้งหมดเป็น สิบ สิบ ชั่วโมงเลย กว่าที่จะคัดออกมาแล้วก็เลือกสรร บางคนมองว่าเอ๊ะงาน vlog มันง่ายๆ ผมจะบอกเลยว่าจริงๆแล้วงาน vlog ที่เราเห็นดูง่ายๆ มันต้องใช้เวลาการที่ต้องขยี้มุก ถ้าจะต้องประดิษฐ์เรื่องเล่าเรื่องใหม่ทั้งหมดเลย อย่างพวกงานสัมภาษณ์ที่จะต้องคัดเลือกประเด็นสำคัญ หรือว่าการตัดต่อแบบแค่เป็นภาพประกอบเพลง มันอาจจะแค่คัดชนธรรมดา จนไปถึง footage การคัดชนที่มันจะต้องมี transition ต่างๆ ลูกเล่นเอฟเฟกให้มันดูน่าตื่นเต้นหวือหวา voice over เช่นใช้เสียงผมแผดๆอย่างเงี้ย อันอาจจะไม่แพงมาก แต่ถ้าไปใช้เสียงที่เป็นคนมืออาชีพ มีภาษาอังกฤษเข้ามาแน่นอนว่าค่าใช้จ่ายมันก็ผันผวนกันไปซับไตเติลที่ต้องไปลง ซึ่งภาษาอังกฤษผมอาจจะไม่ strongest ดังนั้นผมจำเป็นต้องใช้คนอื่น ที่เขา strong กว่าผม เรื่องของการแก้งานเราก็ต้องเผื่อไว้ บางคนบอก สอง ครั้งถึงเวลาจริงอาจจะมากกว่านั้น ดังนั้นเนี่ยมันจะต้องมีกระบวนการของการวางแผนการแก้งานไว้ด้วยใจเย็นก่อนนะครับ อันนี้คือที่ผมพูดเนี่ยอธิบายให้ฟังนี่ไม่ใช่สิ่งที่ลูกค้าต้องรู้ทั้งหมด ดังนั้นสิ่งที่คุณพี่ช่วยผมได้อาจจะ brief ความต้องการให้มากที่สุดเลย โดยเฉพาะถ้าคุณพี่มี reference อันนี้จะช่วยผมได้มากเลย หรือง่ายกว่านั้นเลย ก็คือเรื่องของงบประมาณ ตรงนี้สำคัญพี่เพราะว่า brief ที่ละเอียดหรือว่า detail ที่เข้าใจเนี่ยมันทำให้พี่กับผมไม่ต้องมีปัญหากันในอนาคตไงดังนั้นในเรื่องของคำถามสั้นๆว่าราคาเท่าไหร่ บางครั้งเราตอบยาก มันมีเรื่องของ detail สมมุติขายเสื้อหนึ่งตัว ไม่ต้องวางแผนเลย ถ่ายแค่ภาพประกอบเพลง แบบลูกค้าเป็นเองเลย พรุ่งนี้แบกกล้องไป หนึ่ง ตัวกับเลนส์หนึ่งตัว เดินมา outdoor หน้าบ้านแล้วยิง shooting อันนั้นราคามันก็จะมินิมอล เปลี่ยนใหม่บางแบรนด์ฉันต้องการให้ดูพรีเมียมมากกว่านั้น อาจจะต้องใช้สตูดิโอที่หรูหรามากขึ้น แบรนด์อาจจะต้องมี เค พี ไอ คือมีคนติดตามมากหน่อยนึงเพื่อเวลาโพสต์ไปปุ๊บคนจะได้เห็นเยอะ อันนี้ตัวอย่างคร่าวๆดีของสองงานนี้แน่นอนว่า cost ราคาเนี่ยมันต่างกัน ดังนั้นลูกค้าแต่ละคนจะมี cost งบประมาณของการตลาดไม่เหมือนกัน วิธีการทำราคาของผมหนึ่งคือมีราคาชัดเจนเลย ให้เลือก item เลย item นี้ผลิตวิดีโอขนาดนี้จำนวนคันวันขนาดนี้ได้วิดีโอผลงานมาประมาณนี้ราคาเท่าไหร่ เราจะคิดรูปแบบเราจะวางแผนสถานที่อุปกรณ์อะไรให้หมดที่มันเป็น pattern หนึ่งแต่ต้องบอกว่าไม่ได้ work กับลูกค้าทุกประเภทและทุกงาน เช่นลูกค้าที่มีงบน้อยกว่านั้นล่ะ ดังนั้นจำเป็นที่จะต้องมาคุยราคาในอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งอันนั้นเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น custom price ขึ้นมานะครับ ก็คือประเมินเป็นงานงานไป แน่นอนว่าเราอาจจะเจอลูกค้าที่ความต้องการเยอะ reference อลังการเลย แต่ rate ต่ำสุดมันอาจจะไม่มีอยู่จริง <laughs> มันก็ต้องแปรผันตามรูปแบบงานที่ควรจะเป็น ข้อเสียมันก็มีตรงที่ว่าบางทีคำว่าง่ายๆ เพื่อที่จะคุยราคาให้ต่ำที่สุดก่อน แต่พอไปทำงานจริงปุ๊บสเกลงานไม่ได้เป็นอย่างนั้น ดังนั้นสำหรับผมจะค่อนข้างวัดใจมาก ถ้าเราเสนอราคาที่ถูก โอกาสได้งานสูงแต่คุณภาพงานชิ้นนั้นๆจะถูกจำกัดเอาไว้อาจจะไม่สูงมาก ถ้าเราอ่านความต้องการลูกค้าผิดลูกค้าต้องการงานที่คุณภาพสูง คุณจะเสียงานทันที ส่วนถ้าเราบอกราคาแพงแบบพรีเมียมเต็มที่ไปเลย ผลก็คือครับผมคุณพี่ยังอยู่ไหมครับ
บีมอะไรนะคะไม่ได้ยินเลยอะ
เออ เออ ก็อาจจะเป็นอะไรประมาณนี้นะฮะก็อาจจะหายไปเลยได้ ตรงนี้มันเป็นเรื่องของการทำความเข้าใจจูนให้เข้าใจต่อกันนะครับผมอ้อสุดท้ายเรื่องของอุปกรณ์งานวิดีโอ ต้องไม่ลืมสปอนเซอร์เรานะครับ Big Camera นะครับ แล้วก็ Digital เอส ซี เอ็ม นะครับผมที่สนับสนุนเรามาตลอดนะ ขอให้พรให้คุณเจอทีมวิดีโอที่ถูกใจนะครับ แล้วก็ได้ลูกค้าที่ดีๆกันทุกคนนะ แล้วก็ฝากมิสเตอร์บีมทีมเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ เพราะเราก็รับผลิตงานวิดีโอเช่นกันนะ แล้วเจอกันครับ